มีฝูงนกฝูงหนึ่ง ต้องอพยพบินข้ามทะเลทรายเป็นประจำทุกปี ครั้งนี้ มีนกตัวหนึ่งอาสาบินนำ มันเป็นนกที่บินเก่งมั่นใจและไม่เคยหลงทาง มันบอกกับฝูงว่า ตามฉันมาเดี๋ยวถึงเอง ฝูงนกจึงบินตาม โดยไม่ถามอะไร ตอนแรกทุกอย่างเป็นไปด้วยดี นกตัวนำบินเร็ว พาฝูงผ่านลมแรงและแดดจัดได้อย่างสวยงาม นกตัวนำเริ่มภูมิใจ บินเร็วขึ้นสูงขึ้น และไกลขึ้นเรื่อยๆ จนมันเริ่มไม่เห็นเสียงปีกของใครอยู่ข้างหลัง แต่นกตัวนำไม่หันกลับไปดู เพราะคิดว่า ถ้ามันยังบินอยู่ ฝูงก็น่าจะยังตามมา ระหว่างทาง ลมเปลี่ยนทิศ พายุทรายเริ่มก่อตัว นกบางตัวบินไม่ไหว ต้องลดระดับ บางตัวหลงทิศ บางตัวหยุดพัก แต่ไม่มีใครกล้าบินนำ เพราะทุกตัวคิดว่า นกตัวเก่งยังนำอยู่ข้างหน้า นกตัวนำยังบินต่อ จนในที่สุด มันมาถึงโอเอซิสเพียงลำพัง มันหันกลับไปมอง และเพิ่งรู้ว่า ไม่มีใครตามมาเลย เสียงปีกที่เคยดัง หายไปหมด นกตัวนำรอ รออยู่นาน แต่ฝูงไม่มา ในที่สุด มันต้องบินย้อนกลับไปตามหา และพบว่า ฝูงนกกระจัดกระจาย บางตัวอ่อนแรง บางตัวหลงทาง ต้องใช้เวลานานมาก กว่าฝูงจะกลับมารวมกันได้อีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเป็นผู้นำไม่ใช่แค่บินให้เร็วที่สุด แต่ต้องรู้จักหันกลับมา ดูว่ามีใครยังบินตามอยู่หรือไม่ เพราะบางครั้ง การนำที่ไม่หันกลับมา อาจพาทุกคนหลงทาง รวมถึงตัวผู้นำเองด้วย